อ่าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อ่าพบกับเรานะครับในช่องพลายแสนสั้นขวัญเมืองนะครับ ในบรรยากาศยามเย็นนะครับ
ค่ะ
กับฝนลินๆนะครับ วันนี้นะครับ
นี่ฝนลินนะคะ
อ่าวันนี้เรามีเมนูนะครับ วันนี้
ไหนวันนี้เมนูอะไรครับ
ไก่ป่าครับ
ฮะ
ไก่ป่า
โอ้
นี่ครับมาดูไก่ของเรา กำลังไข่อยู่นะครับ
กระไข่
ครับนี่
ทำยังไงได้ไก่ป่า
ไปจับมาครับ
อืม
นี่ครับนี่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 ดูไข่ครับ นี่ เปิดว่านอนอยู่ครับเอาช้างไปเลี้ยงนะครับมาจับเอาเลยนะครับ จับง่ายๆครับ
เออ
มาครับมาวันนี้นะครับ เราจะมาไอ
แฟน แฟนไม่เชื่อนะครับ
อืมทำเมนูอะไรดีนะครับวันนี้เนาะ
ต้มต้ม
ต้มต้มแซ่บบ่
อื
ต้มแซ่บๆแล้วค่อยกินเนาะ
ม
อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูนะครับวันนี้เรา
ต้มยำไก่บ้านต้มยำไก่บ้าน
อ่าต้มต้มยำไก่บ้านนะครับ นี่ อ่าไก่บ้านก็ได้นะ อ่าไก่ป่านะครับ
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ไก่ป่าเนาะอันนี้
ไก่ป่าแต่เอามาทำในบ้านนะครับ
<laughs> เออก็เป็นไก่บ้าน
อ่า อ่าเลยเป็นไก่บ้านนะครับ
วันนี้เราจะให้พ่อครัวเราโชว์ฝีมือ
นี่
หรือเปล่า
ตับไตไส้พุงก็มีหมดนะครับวันนี้
โชว์เองใช่ไหม
อ่าเพราะว่าไก่นี่เรา เลือกเฉพาะไก่ที่มีไข่นะครับ
อืม ดูไข่กำลังไข่เลยนะ
อ่า
ถ้าจะไม่บาปกว่าทางนั้น
นะครับ ก็มันเป็นวัฏจักรนะครับ ถ้าเรากลัวบาปเราก็ไม่ได้กินนะครับ
เออ <laughs>
อ่าเป็นวัฏจักรนะครับ
อ่าเริ่มเริ่มค่ะเห็นไหมฝน
ปานาห้ามฆ่าสัตว์ถ้าฆ่าไปวัดก็ละไม่เป็นไรครับวะ
อืม
อันนี้ครับ มาดูกันครับว่าเราจะทำอะไรกินกัน นี่จะเป็น เป็นกุ๊กนะครับ เป็นกุ๊กเอ้ย
อืม
นี่เป็นเครื่องเทศนะครับ
อ่าเครื่องเราตำพริกแกงไว้แล้ว
มี ตำพริกแกงแล้วนะครับ
พริกแกงก็ปอกหอม ปอกหอมแดงให้นะคะ อ่า
สูตรของเรานี่
วันนี้เชฟเชฟหมูเราไม่อยู่นะคะ
เชฟหมูเห็นฝนตกนะครับวันนี้
วันนี้ฝนตกเชฟหมูเลยหนีเลยอ่ะ
กลัวกลัวครับกลัว
กลัวอะไรคะ
กลัวไฟดับ
ตัวไฟดับก็เลยหนีไปบ้านพี่มานนะคะ หนีไปบ้านพี่มานโพนเงิน
กลัวไฟดับนะครับ
อ้าวขั้นตอนแรกของเราทำอะไร
เพราะว่าของเรานี่
ไม่คั่วไก่ก่อนพ่อคั่วไก่ก่อน
ฮะ
คั่วไก่ก่อน
เราไม่ได้หั่นหอมหมดเหรอ
เออเอาไก่ให้มันหอมก่อน
ติดสูตรนะครับ เอาเอาใหม่ไปแล้วกันนะ
สูตรสูตรแม่ต้องคั่วไก่ก่อน ถ้าคั่วพริกก่อนมันจะไหม้ก่อน
อ่า
เอาเราคั่วไก่ไข่อย่าเพิ่งเอาใส่นะไข่อ่ะ
เพราะว่าเราจะเอา ไข่กับไก่มาเกิดพร้อมกันนะครับ ลงหม้อเดียวกัน
อืม
นี่ไว้ให้ลูกพี่ด้วยนะครับ
นี่คือไก่หนึ่งตัวเราจะแบ่ง
ไว้กินสองมื้อนะครับ
ได้ เนาะสองหม้อได้สองหม้อ เดี๋ยววันหลังเราจะทำแกงอันนั้นดีกว่า แกงใส่หยวกกล้วย
โอ้
อ้าวเรารอดูนะครับฝีมือเชฟเรา
ต้องคัดก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเอาไปพร้อมกันเดี๋ยว
บางไข่ถ้าใส่ไข่ไปพร้อมไข่ก็จะแตกได้
ครับ ทุกอย่างนะครับ คัดสรรมาอย่างดีครับ เอาไว้พอแค่นี้ไหมครับพอไหม
พอพอ
เอาไว้แค่นี้ก็พอเนาะ
อืม
เดี๋ยวไข่เราค่อยใส่หลังนะครับ
ดูนะคะดู เราจะคั่วให้มันเนื้อ หอมๆก่อน เอาอันนั้นมาใส่ด้วย แม่บอกแกงอะไร
อ่าเดี๋ยวเราคั่วไก่ให้สุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่
นั่นเอาเครื่อง
พริกแกงนะครับ
เครื่องต้มยำมาใส่
อ๋อ
อืมนี่เครื่องหอมเครื่องหอม
อันนี้ใส่พร้อมเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
โอเคครับ
เอาเอาหอมแดงไว้ก่อน
มี มีอันนี้ครับขิงข่าตะไคร้นะครับ
อืมใบมะกรูด
อืมเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะ
ใส่ไปคั่วไปให้ให้มันหอม สมุนไพร เออ
ที่เยอะไม่ได้แค่อะไรครับเยอะสมุนไพร
เยอะสมุนไพร
เพื่อความหอมนะครับเราจะคั่วให้เนื้อไก่สุกก่อนนะครับ
อืม ใส่หอมแดงไปหน่อยๆด้วยก็ได้ อืม ก็จะหอมดูนะดูข้างในหม้อ อ้าวเดี๋ยวให้เชฟเราทำก่อนนะคะคั่วสักพักเดี๋ยวรอดูหน้าตา ค่ะ โอ้ตอนนี้ได้เวลาแล้วใส่อะไรครับ
ผงนัวฮะ
อ้าว เขาบอกว่าใส่หลาย
แซ่บหลายครับเราใส่แค่นี้พอนะครับ
ไหน <laughs> แล้วมันจะแซ่บบอกแค่นี้ โอ้แต่ว่าตอนนี้เสียงฝนแรงมากเลยนะคะ
ใส่แล้วด้วยครับเด้อ
โอ้ตอนนี้น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
น้ำโมโหแล้วนะครับ โหน่ากินมากนะฮะ
โอ้สีสันเครื่องเยอะนะคะดู
อ่ะ นี่ครับ โอเคนะครับ
พอแล้วเออ โอ้เสียงฝนแรงมากเลย
เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักนะครับวันนี
ตกฝ้นตก ได้สดน้ำร้อนๆเนาะ
ครับผม ใส่มะเขือเทศนะหรือว่ามะเขือจมครับ
อืมใส่มะเขือเทศด้วย <laughs> ท่าทางมืออาชีพมากครับ รสชาติเป็นยังไงละ
ชาติ ยังไม่รู้ครับ
<laughs> ชิมแล้วบอก เปรี้ยวได้ไหมเปรี้ยวน่ะโอเคไหม
เปรี้ยวไม่มีปัญหาครับไม่เปรี้ยวใส่มะนาวครับง่ายกว่า
มันไม่อร่อย
มันอร่อยนะฮะ
มันไม่เหมือนปลาเลย
อร่อยครับอร่อย เชื่อเชฟที่เชฟเรียนมา
อืม
เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ
อ๋อโอ้ดูควันครับดูควัน ขาดอะไร ขาดความอร่อย
โอ้ อร่อยมากครับ
ผ่านใช่ไหม
เปรี้ยวก็น่าจะพอดีนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่กินเปรี้ยวอย่างผมนะครับ
เออ
แต่ถ้าสำหรับคนทานปลาก็ต้องบอกว่าเอาอีก
ถ้าว่า ถ้าว่าแม่บ้านชอบเปรี้ยวเลย
อ่าต้องเอาอีกก็ว่า
ต้องเอาแบบจัดๆหน่อยนิดนึง
โอ้ใส่อันนี้ไหมนี่
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใส่เล็กๆก็แล้วกันนะครับ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรารอชิมเลยนะคะ
เอาครับเดี๋ยวให้แม่แม่บ้านก็ชิมบ้างนะครับ
เดี๋ยวรอชิมเดี๋ยวรอชิมตอนนั้นเลย
ฮะ
จะเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วก็ใส่ผักเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไฟดับนะคะไม่ใช่อะไร
เป็นเครื่องครับ
หมูแบนเราวันนี้หนีกลับบ้านเลยนะคะเพราะว่ากลัวไฟดับ อ่าเดี๋ยวรอชิมตักเสิร์ฟเลยนะคะตอนนี้
โอ้
อ่าตอนนี้ ค่ะเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะหน้าตา
นี่หน้าตาครับ
ฮะอันนี้หน้าตาหน้าตาเป็นยังไง
หล่อเหลา
สองพ่อลูก นี่โอ้
โอ้นี่ครับ ข้าวร้อนเหรอ ไหนนะช้อนกลาง
กินร้อนช้อนกลาง
นี่ครับช้อนกลางนะครับ
อ่ะสดๆให้ชิมก่อนดิ เป็นยังไง
อร่อยครับ จืดนิดนึงครับ
วันนั้นทำเมนูอะไรนะ
นั่นคือน้ำพริกครับพริก
โอ้ดูชุดดูชุดนะครับ
อุ้ยไก่ไก่ปลา
โอ้
นี่ครับไก่ไก่ปลา
ไก่ปลา หมาเห่าหมาเห่า หมาเห่าพี่เต้ยนะ
เอ๊ะเออ ไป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 
เออมาค่ะมา แล้วโอ้ต้องมีน้ำพริก เสริมด้วยเพิ่มความอะไรนะถ้าใครชอบเผ็ดเนาะ
ครับ
แม่ปลาทูเจ้าไม่เอามาลืมแล้วเหรอ
ไม่ลืมครับมาขึ้นครับ
เหรอ
บางคนชอบมาเก็บนะครับอย่างผมเนี่ย
อ่า รสชาติเป็นยังไงครับโอ้รู้สึกว่าคุณแพรจะจองไข่ไปหมดแล้วนะครับ
อืม
อู้เสียดายเนาะ หมูไม่อยู่นะครับวันนี้ หมูหนีฝนกลับบ้านพี่มานพลเงินนะก็เลยไม่ได้กิน
อืม
ต้มไก่ ไก่อะไรนะ
ไก่ป่าครับ
ไก่ป่า แต่ว่ามาต้มในบ้านก็เลยเป็นไก่บ้าน
ไก่บ้านครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันเด้อ
มานะคะอร่อยอร่อยโอ้ กับบรรยากาศฝนตกนะคะวันนี้ อ่ะสำหรับ คลิปนี้ก็พายสอนเราก็จัดเมนูให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ แล้วก็กินโชว์ด้วยโอ้
อืม
นะ พักช่องก่อนนะครับพักเครื่องก่อน
อืม ไหนก็ฝากนะครับ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
อืม
ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ให้เชด้วยนะครับ
อ่ะ
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทางนี้ไม่พูดไม่จาครับ
โอ้ยวางก่อนก่อนนะ ก่อน
สวัสดีค่ะ